สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะอยากกินกับเราก็ได้ เพราะว่าคลิปนี้นี่ค่ะ น้ำลายไหล เราจะมารีวิวการทานทุเรียนให้ได้อรรถรสนะคะ วันนี้ที่เราเลือกมาเป็นทุเรียนที่เราบอกว่าขอกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ขอจิ้มได้ไหมคะนิดนึง เราก็ไม่กล้ากดของเขาหรอก แกะเลย เขาบอกเป็นของระยอง แท้ๆ อุ้ยลืมไปหรือเปล่าโควิดกำลังระบาด ล้างมือก่อนนะคะ แล้วถึงจะทานได้ เราต้องล้างน้ำทุเรียนก่อนไหมเนี่ย เกิดความวิตกจริต อยากกินมาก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 อ่ะ ล้างมือเสร็จ เช็ดผ้า เช็ดเสื้อเรียบร้อย ปรุงใครชอบทานทุเรียนแบบนี้เหมือนเรา บอกว่ากรอบนอกนุ่มใน ไม่มีความกรอบเลยแต่แม้แต่น้อยเนาะเราลืมซื้อมาแกะเองอะขอลองอีกเม็ดนึง อันนี้ก็นิ่ม อุ้ยนิ่มหมดเลยอะโหเสียใจแต่ไม่เป็นไรก็อร่อยดีคิดว่าน่าจะเป็นลูกเดียวกันแงะปุ๊บร่วงวันนี้เราเน้นผลไม้สีเหลืองนะคะ เรามีทุเรียน1แพ็ค และเรามีสาลี่อีก10ลูกเดี๋ยวเขาแพ็คถุงละ3กับ4มาให้หิวข้าวมาก นานๆทีได้กินทุเรียนก็ชื่นใจเหมือนกันนะคะ อร่อย หวานมัน วับ
มาม่า
ครับผมมามากำลัง หม่ำทุเรียนอยู่ ไหม จ้าเอ๋
อันนี้คือเอฟเฟกต์ใหม่ค่ะ เอฟเฟกต์คนจริงค่ะ
เม็ดที่สองผ่านไป เม็ดหนึ่ง อร่อย ไม่มีความกรอบ เป็นความนิ่ม หวาน มัน ตั้งแต่ Google กลับไป เมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้เมษาจะครบ1เดือนละ ป้ามวลยังไม่ได้กินทุเรียนเลย ไม่มีเพื่อนกิน อร่อย แต่อย่างกระนั้นนะคะ เราซื้อของมา เรามีของเรา ในตอนนี้สภาวะแบบนี้นะคะ ใครมีอะไรแบ่งปันกันได้ แบ่งปันกันนะคะ อาทิตย์ก่อน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ยายทำซุปบักมี่ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก บักมี่จากไหน จากต้นที่บ้านหลังบ้านเนี่ยค่ะ ยายก็เผด็จศึกไป1ลูก ก็ พอเราทำ พอคุณยาย <laughs> พอยายทำเสร็จ เราก็มีหน้าที่เอาไปแจกจ่ายเพื่อนบ้าน บ้านตรงข้าม บ้านหลังนี้ บ้านหลังนู้น ซอยนู้น แล้วก็พี่ๆรปภ.หน้าหมู่บ้าน ให้ได้กินกันทั่วถึงนะคะ ในสภาวะแบบนี้ เพื่อนบ้านเราอาจจะไม่ได้ขาดแคลนอาหาร เพราะว่า เขาก็น่าจะมี มีความสามารถมีแรงเขาเรียกว่าอะไรมีเงินในการที่จะซื้อกับข้าวแต่ว่าที่เราแบ่งปันมันคือน้ำใจที่เราให้กันเขามีอะไรเขาก็มาแบ่งเรามีอะไรเราก็ไปแบ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่วนพี่ๆรปภ.หรือคนอื่นที่ เราพบเห็นเราไม่ได้รู้จักบางทีอาจจะไม่สะดวกใจในการที่จะให้หรือรับเราก็ ให้ตามวาระและโอกาสไปนะคะ เรา ตอนนี้เรามีความตั้งใจว่า สาลี่ที่ซื้อมาเราจะแบ่งไปให้พี่รปภ.ด้วย เพราะว่าครั้งก่อนเราซื้อมาเยอะมาก10 กว่าลูก เราก็แบ่งเพื่อนบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะในสภาวะแบบนี้ ทุเรียนอาจจะมีน้อยไม่ได้แบ่งนะคะแต่ว่า อะไรที่เรามีเยอะ มีพอที่จะ แจกจ่ายแบ่งปันได้เราก็ทำนะคะ มันก็จะเป็นความสุขที่เราได้แบ่งปันถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่มีจริงๆแล้วเขาได้รับไปเราให้ด้วยความเต็มใจเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขที่ต่างคนต่างได้ให้และ ได้รับในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะให้ไปนะคะก็ มากินทุเรียนต่อ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะต่อไป แม่จะมีเวลาทำคลิปมากขึ้นแล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆกิจกรรมต่างๆทำ มากขึ้นเพราะว่า คุณแม่ได้ยื่นจดหมายลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือ อย่าลืมมาดู เข้ามาช่องเราเยอะๆด้วยนะ เป็นการช่วยเหลือครอบครัวเราอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขออีกเม็ดนึงแล้วกันน้องเม็ดที่4จะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด -19 โคโรนามานะคะ มีแม่คนเดียวที่ออกไป เผชิญโลกกว้างไปทำงานนะคะเพราะว่าบริษัทไม่ได้ work from home แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยพอเลิกงานเสร็จกลับมาถึงบ้าน จริงๆวันนี้ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเลยแล้วก็ ขึ้นไปปุ๊บข้างบนบ้าน แล้วก็โยนเสื้อผ้าลงมาทางหน้าต่างห้องน้ำข้างบนนะคะ โยนลงมา แล้วก็ เดี๋ยวคุณยายจะไปเก็บมาซักสุดแยกนะคะอันนี้คือการใช้ชีวิตที่ลำบากมากในช่วงโควิดนะคะเพื่อนๆใช้ชีวิตลำบากยังไงคอมเมนต์ให้เรา รู้ นะคะ ก็ แบ่งปันประสบการณ์กันว่าครั้งหนึ่งเราเคยเจอวิกฤตแบบนี้แล้วไม่อยากเจอและอยากให้มันผ่านพ้นไปได้ในเร็ววันนี้ด้วยนะคะสาธุใครที่ยังไม่ติดยังไม่เป็นยังไม่ได้ป่วยนะคะขอให้ทุกคนพ้น แล้วก็ถึงแม้เป็นพาหะหรือว่ามันยังไม่แสดงอาการหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้หายได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลขอให้หายปกติแล้วก็กลับออกมาใช้ชีวิตดำเนินชีวิตตามปกตินะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้เศรษฐกิจประเทศไทยเศรษฐกิจโลกกลับมาฟื้นฟูได้ในเร็ววันนี้นะคะ ส่วนใครที่ลงทะเบียน กับภาครัฐ หรืออะไรต่างๆนะคะก็ ขอให้ได้เงินในเร็ววันนี้เหมือนกัน กับเรานั่นเองเราก็ รอการลงทะเบียนมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะคะยังไม่ได้คืนเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel นะคะมีเพื่อนบ้านเอาของมาให้เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างบ๊ายบาย